จ้า ไปไปลูกไป คอยอดข้าวเจ้าทุยอดยา แถมเงินตาหาจะใช้ไม่มี น่าสงสารพี่นั้นเต็ม ทีเมืองเมืองแม่ดึงอันนี้มาพี่กัน ดึงกองหญ้ากองนี้มานี่ก่อนมันเยอะอยู่ทางนั้นมันเยอะแต่มันไม่พากันกินไง เอามานี่ถึงจะกิน ทุยอดข้าว พี่อดข้าวเจ้าทุยอดยา แถมเงินตาหาจะใช้ไม่มี น่าสงสาร พี่นั้นจริง แฟนก็มานี่พี่สุดระทม ไปลูกไปไปลูกไป ไปหากินหญ้ากินข้าวกินน้ำ ปล่อยแล้วก็ไปไป ออกไปอย่าไปกวนกันเด้อไป ออกไปลูกออกไปไปยัง ออกไปเลย ไปเลยไปเลยไปกินน้ำเลย พี่อดข้าวเจ้าทุยอดยา แถมเงินตาจะใจไม่มี น่าสงสารเจ้านั้นเต็มที่แฟนก็มานี่พี่สุนระทม โอ้ยพี่น้องจ้ายายแมวก็ทำมาหากินเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดปลูกข้าวปลูกน้ำเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปลูกไปไปทั้งพุ่นไปลูกไป ไปทั้งพุ่นเด้อลูกเด้อ ไปกินหญ้าเอาไปกินน้ำก่อนไปไปกินน้ำในสาก่อนไปลูกไป ไปสิ ไม่เรามาแล้ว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 ไปกินข้าวกินหญ้าก่อนไปกินน้ำก่อน ไปกินน้ำก่อนลูกไปว่าจะมาลองทำไมดอกกาเนี่ย พี่อดข้าวเจ้าทุยอดยาแถมเงินตา จะใช้ไม่มีน่าสงสารเจ้านั้นเต็มที่แฟนก็มานี่พี่สุนระทมพี่น้องคะ ผู้ใดได้เงินคนละครึ่งก็สิไข่แน่เนาะค่ะเนาะ ผู้ว่าได้นั่นกะ ลาปิดหน่อยผู้ใดพี่น้องคะ โอ้ยสะอ่อนบ่ เลี้ยงอันใดก็ฮักอันนั้นเด้พี่น้องจ๋าเลี้ยงอะไรก็รักอันนั้นนะคะคนเราน่ะ ปล่อยน้องวัวมากินน้ำจ้า เลี้ยงอีหยังก็ฮักอันนั้นล่ะพี่น้องคะ เลี้ยงแล้วก็ฮักฮักแล้วก็เลี้ยงต่ออยู่ศาสตร์นี่แหละค่ะให้มันอังขอกอยู่ศาสตร์นี่แหละค่ะ เนาะให้น้องวัวเขาอยู่เต็มคอกก็นี่ละใจนั่นเบิ่งน้องเขากินน้ำจ้า น้องวัวกินน้ำในสระเลยค่ะ สระลูกใหญ่ๆนี้น้ำไม่หมดหรอกค่ะให้น้องวัวเขากินไปเลย เนาะค่ะเนาะ ให้น้องวัวเขากินน้ำเองเขาเลยบ่เป็นหยัง ไปเลยพูนยายกันไปแล้ว ยายกันไปหาอยู่หากินพุ่นไปกินอยู่ฟังพุ่นกับมี จ้าพี่น้องจ้า นี่แหละ ชีวิตเกษตรกร จะมีราคาหรือไม่มีราคา ก็แล้วแต่ ไม่เป็นไร ยายแมว สู้ได้ นางคำหลากับคำแพงสิไปใส่ลูกสิไปกินน้ำคือกันเตี่ยสิไปกินน้ำมึงมึงแม่เปิดให้กิน มึงแม่เอาเอาให้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวคู่เดียวคู่เดียวคู่เดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวบอกว่าแป๊บเดียวก็คือแป๊บเดียวจ้า อ้าวมาออกมาเธอจะออกมายังไง ไปพุ่นไปแล้วพี่น้องคะ พี่น้องคะเบิ้งเบิ้งเบิ้งไปแล้วโอ้ยพุ่นก็จะขึ้นคูได้พุ่นน่ะไปแล้วพุ่นคำหลาคำแพง สองพนางหน่อยนอพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย สองพนางหน่อยนอ เดินน้ำก้นกันตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ยแล้วพุ่น สองพนางหน่อยนอเดินน้ำก้นกันไปแล้ว สิไปหากินยานั่นละนางคิดว่า ยายแมวคิดว่าดอกว่า เพราะว่ายายแมวปล่อยนางออกไปหากินหญ้า กินหญ้ากินน้ำกินหยังหญ้าก็เต็มห้างอยู่ค่ะพี่น้องยายแมวก็หาหญ้ามาไว้ให้หลายแล้ว อ่าเขาเกี่ยวเขายายแมวก็ได้หญ้ามาไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะ ได้หญ้ามาไว้ให้นาง อ่า ส่วนมากจะเป็น ตัวเมียค่ะ ตัวผู้จะบ่หลายค่ะตัวผู้จะน้อยเนาะ ตัวผู้จะมีสามตัวบ่ ประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนมากจะเป็นตัวเมีย ตัวผู้ก็จะมีสามตัวตัวเมียเขาก็เอาเป็นไว้ในคอกไปเรื่อยๆออกแม่แพร่ลูกไปหลายๆให้ได้หลายๆที่สุดเลย จ้ะอ่าเลี้ยงดูแลเขาให้ดีดูแลเขาให้ดีเราก็สักวันหนึ่งเราก็คงจะ ปังเองเนาะอ่าเราคงจะปังแหละเพราะว่าเราต้องดูแลเขาไปก่อนถ้าเขา อ่านั่นก็คงจะปังถ้าเขา ขยับขึ้นก็คงจะปัง แต่วันนี้น่ะเรา มาเลี้ยงเขาเฮามาเบิ่งหลักเขาเฮามาดูแลเขาอ่าเบิ่งพี่น้องคะเทิงให้เบิ่งสระป่านำเด้อค่ะนี่ก็สระป่าเด้จ้ะสระป่านี่ยายแมวก็เอากัวมากินน้ำอยู่ตรงนี้กินน้ำอยู่ตรงนี้ ก็เลยให้เบิ่งสระตรงนี้ก็บ่กล้าปล่อยป่าใส่เพราะว่าให้มีแต่ป่าธรรมชาติเข้ามาเองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่แม่นนั่น กล้าเฮ็ดน่ะพี่น้องคือว่า มีก็กินบ่มีก็กินปลากระป๋องไปจังซี่นะ <laughs> ถ้าเขาเฮ็ดมาให้แล้วน่ะจะได้กินอยู่ถ้าญาติพี่น้องข้างๆเคียงๆเพิ่นอันเฮ็ดมาให้เนาะเพิ่นเป็นหนึ่งเป็นมกเป็นป่นเป็นลาบเป็นหยังมาให้เนี่ยยายแมวสิได้กินอยู่กับพ่อบ้านน่ะแต่ถ้าให้เฮ็ดเองเนี่ยบ่ได้กินค่ะเพราะว่าบ่กล้าเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ อ่าแบบว่าเฮาก็ มองบ่เห็นดอกมือข้างหน้าแต่ว่าเฮาน่ะบ่กล้าเฮ็ดนะพี่น้องจ๋าคือบ่กล้าเฮ็ดเฮ็ดบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงหยุดเถิดนาไอ้มาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจคือว่านั่นล่ะเนาะ บุญบ่สมอ้าย ให้สวรรค์นั้นทำโทษ ได้มา ได้มาฮักแฟนเพิ่นต้องมาเอาเขากินน้ำอ่าเลี้ยงไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเนาะค่ะเนาะอ่าตอนนี้ยายแมวกะ กับพ่อบ้านกะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดอีหยังนี่ล่ะ ไปเรื่อยๆนี่หญ้าพี่น้องเอามาไว้ให้แล้วนี่มาวางไว้ให้แล้วก็เต็มหางอยู่ก็มีค่ะ อัน เต็มหางอยู่ก็ยังเหลือหลายอยู่เด้ค่ะแต่ว่าเฮาก็ บ่ได้ว่าดอกเนาะปล่อยไว้ให้เขากินเองเขาไปก่อน อ่านะคะอันนี้เบิ่งยายแมวก็จะพาไปเดินชม อัน เพราะว่าเฮา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาน่ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเกษตรกร อ่านี่น้องงัวก็ไปแล้วยายแมวก็ ปล่อยให้น้องกินหญ้ากินหยังไปเรื่อยๆเนาะอ่านสวัสดีก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายแมวก็ขอฝากส่ำนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ยายแมวเด้อจ้ายายแมวบ้านอีสานบ้านนอกนี่ล่ะเนี่ยยายแมวเด้อจ้านี่ล่ะนี่นะ สวัสดี